เขาบอกว่าวัดใช่เหรอ
โอเวอร์วัตคุณริวเล่นไง เฮ้ยบัส โอไม่ได้หรอกมันเป็นมังกรสายพลังรู้สึกนี่หว่า
อะไร
ไอ้สายจบเทิร์นนี่หว่า
มังกร มังกรไอ้นั่นเอาโดนออกหมดเลย
อ๋อนี่ดีกว่าอัลเตอร์วูน
มีสัตว์อ่ะเพราะฉะนั้น
มันเป็นใครวะเหี้ยที่กูอยู่ด้วย
ใครก็ไม่รู้พี่โชคดีแล้วกัน
เออก็ช่างเถอะ
เดี๋ยวไปเล่นแอลเดี๋ยวไปเล่นแอล
เกาะเกาะน้อยทั้งคู่เลยยี่
นิดหน่อย เอา
มึงจะเล่น Hearthstone กีตาร์เนี่ย
ขาย
เอาสักสองตาแล้วก็เดี๋ยวไปเล่นแอลกัน
เนี่ยแค่ตานี้ก็พอแล้วไอ้เหี้ย
อ่านั่นแหละพี่ นครสวรรค์เจอแน่
คอแห้งเลยกู แล้วสรุปมึงจะเล่นอะไรเนี่ย Murloc แล้วมึงจะเล่นหมู
เอาเห็นมือไหมแต่เป็นหมูเฉยเลยงงเหมือนกัน
เออเป็นหมูไปซะไอ้เหี้ย
โอ้ ใจร้ายจังเลยเดี๋ยวกูส่งมานาเซเบอร์ไป
เอาส่งมา แต่เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยไม่ต้องส่งมาไอ้สัตว์ไม่ต้องส่งมาขายทิ้งไปแล้ว
มันมีทองหนึ่งไหมเอามาดิมาดิกูดับเทีย
อ่ะโอ้โหช้าไป เอาอะไรดีวะ
เอามึงเอาแรปเตอร์ดีกว่ามึงเอาแรปเตอร์เราแค่นี้ไปทิ้งอะ
อืม
กู
แล้วมึงจะเอาทองหนึ่งนี่
อยากขายสัก กูอยากขายสกายฟินสกายฟินมากเลยเฮียกำลังพิจารณาอยู่
มึงไม่มึงสกายฟินไม่ต้องมึงขายนี่เลยเดี๋ยวกูส่งของดีไปให้มึงไปเนี่ย ไปนี่ แล้วก็
ขาย
ไปซะ
ออกกูแม่งโง่ขนาดไหนวะเนี่ย
ผลึกบวมผลึกบวมไหมพี่วศ
เออเล่น Hearthstone ตานี้เสร็จปุ๊บแม่งก็ย้ายไปเล่น
พี่วศไม่ส่งท้ายเหรอ
LOL แหละ
โอ้บาส
ก็ถูกไงก็จังที่บอกอยู่
บาส
แน่นอน ส่งมาตามนี้ได้ไหม
ลึก พี่ก็จะคลิปลงแอลไม่เหรอ
กูทำแม่งสองอย่างในเวลาเดียวกันอย่าลืม
เอา Hearthstone ช่วยไปสักตาหนึ่งถ้าตานี้
พี่พี่ขายเออส่งมาเถอะหน้าก็ได้
พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ไอ้มิดมึงขายส่งมาก็ได้
ไม่ได้มันเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสกายฟินมึงบอกมึงไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
กูแย่
ไอ้
พลังมัน
งั้นก็ออกไป
เชี่ย
พลังมันเยอะอะ
ไม่ได้เดี๋ยวกูไม่โตถ้าสัตว์กูไม่โตความผิดมึง
พี่โอ๊ตเลย
ถ้ามึงปลากูปลาตายความผิดมึง
เอ้ากูโทษเลยกูเนี่ย เอ้ากูผิดเชี่ยอะไรเนี่ย แม่งโทษคนนั้นคนนี้
ปลาตายก็ความผิดมึงคนรักนกกูตายก็ความผิดมึง
ปกติ ผมไม่มีความผิดพี่
ว่าฝั่งมันหัวร้อนเลยไอ้เหี้ย
ไม่ผมมึงไม่มีความถูกต้องไอ้เหี้ย
แต่มันไม่ได้หัวเราะหรอกไอ้ของเยอะนะโอ้โห
บอร์ด บอร์ดกูแม่งเน่าใช่ไหม
Murloc 2คนเลยเหรอเนี่ย
เออ เอาลิเวนแดร์มา
เออส่งมาให้อยู่แล้วเหี้ยมึงเอายุใส่ให้มันด้วยแล้วกันเหี้ย
อยู่ๆก็เหี้ยละโยเย็ดดิ
ฮะ
What What
บาส
เออเออนั่นแหละ
What the fuck
เดี๋ยวกูจับ
เป็นความผิดเอมิดไม่ใช่ความผิดผม
<chuckles> นั่นแหละพี่โอ๊ตปกติของไอ้บาส
กูเซ็นเซอร์ทันไหมเนี่ย
ไม่ทัน <chuckles>
แล้วเธอก็เดินจากไป
เหี้ยเนี่ยแล้วมึงก็จะหาให้เขามาโฆษณาเออไม่ใช่ให้มึงมาโดนนั่นอีกไอ้ลิขสิทธิ์ต่อไอ้เหี้ย <chuckles>
ไม่ไอ้ท่อนนั้นแค่ร้อง <laughs> มันแค่คนแบบร้อง
อ๋อ
cover มันก็ไม่นับปะวะ
เออเออ
ก็แค่ไม่กี่วิอ่ะ
โคเวอร์5 นาทีไอ้เหี้ยมาให้พี่โอ๊ตอะ
ไอ้นั่นแบบแม่งเชี่ยนะไอ้เหี้ยกู
งู งูรอจบ
แค่เชี่ยกว่า
มึงอยากได้เสียงสุดท้ายเปล่า
เออเอามาดิเอามาดิ
<chuckles> มึงอยากได้ตัวสิ่งสุดท้ายเปล่า
พี่เอาดิเอาดิดีอยู่นะใช้ได้อยู่กูว่าใช้ได้ตัวมันนะ
แต่เพื่อนได้นะ
เออเพื่อนได้ไงแต่เป็นของมึงนะ
ตามผมจะ93คนแล้วเหรอพี่โอ๊ต
ฮะ
เช็คกันหน่อยดิพี่
ก็93
มาจากไหนอะ
พี่ก็ไม่รู้ จะถามตู
เอ้ย ไอ้เหี้ยตอนแรก87อะไอ้เหี้ย แม่ง86 ด้วยไอ้เหี้ย
คุณ
อะไรนะ
กูกูยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย
มาจากไหนวะไอ้เหี้ย
สงสัยคอนเทนต์ดีมั้ง
แต่ Warcraft นี้ ไป300แล้วนะพี่ สร้างฐานน่ะ
อืม
โอเคแค่นี้เดี๋ยวผมซัพพอร์ตก่อน
ของพี่ โอเค
กัปตันนูโดล
ใช่
เหี้ยกูเจอกัปตันนูโดลอ่ะที่เป็นแบบที่เป็นนูโดลจริงๆไงไอ้เหี้ย
ที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่
เออฐานเยอะมากนะ300กว่าคน700กว่าคนเนี่ยแล้วมันหันมาดูที่พี่โอ๊ตกัน
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลงพี่โอ๊ตกินทุกวันอ่ะเขาคิดถึงอ่ะ <chuckles> แล้วพอพี่โอ๊ตดังอ่ะเขาก็จะมาด่ากูว่ากูก่อพี่โอ๊ตไอ้เหี้ย แต่ที่จริงแล้ว
กูก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่
คอนเทนต์หลายๆอย่างเหี้ยมาจากกูไอ้เหี้ย <chuckles>
กูพูดไม่ได้ว่าเฮียอะไรเลย
ไม่ใช่พี่อะไม่ได้ว่าผมแต่ไอ้คนอื่นอะในช่องมึงอะจะมาว่ากู <chuckles>
กูก็จะพูดว่าเอ้ยพวกมึงหยุดว่าเขาดิ <laughs> มันน่าเกลียด
ไอ้
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้อยากจะด่าต่อ
เพราะว่าไอ้ มันด่ามา
ปากมันต้องได้ด่า
มันไม่รู้ด้วยซ้ำไอ้เหี้ยว่าคนที่คิดคอนเทนต์ช่องพี่โอ๊ตคือตัวกูไอ้เหี้ย
กูก็ให้เครดิตทุกคน ซะเลยซ้ำอ่ะ
เอ้า กูได้ผลึกเลือดเฉยว่ะขอบคุณนะ
อืมเอาไปอมเล่น
อ้าว
โอ้โห
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยจริงๆนะว่าผลึกเลือดมันดูสีอะมัน ลักษณะมันอะเชิงกายภาพอะ
มันหินโง่ๆ
เฮ้ย
มึงได้อะไรบ้างไอ้งูฉกงูรอฉกมึงอะหรือไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
เนี่ยวีรชนกับ ไลแลก
โอ้ยเหี้ยแต่ละใบ
โอ้ย มีย
เจริญพร
ยาสร้างจุดโยหา
เออ
ที่ หาที่เจตา
เอาทิปทอเรนไป
ที่โคที่ยาจาโตโกโตยาโลโต
เอากบมาให้กูสักตัวเพื่อน
กบอ่ะนี่ไง
ไม่เหี้ยเท็ด
เนี่ยกบกบกบป้าเอากบไปเขาดิ
ซื้อเท็ดขายเท็ดไอ้เหี้ย
โกกบเลย ไอ้เหี้ย
จริงไหมตัวเนี่ยต้อง
หมูไหมเล่นหมูเนี่ยเล่นแต่หมูมึงเนี่ย
เออ บาสเนี่ยต้องเปลี่ยนเนี่ยต้องเปลี่ยนนี่เป็น Murloc แล้วไอ้เนี่ยจริงนะ
เออเหี้ยหน้าตาเหมือน Murloc ที่ไหนตาถลน Murloc เนี่ย
ต้องเปลี่ยนแล้ว
ส่งไปส่งมาแม่งไอ้นี่ละ
แก
ตาม keyword เลยเนี่ยตาม keyword เลย
keyword ได้เลยเหรอ
บรรพชนแปรสภาพ
keyword
what the fuck
พอเขาแพ้สภาพเนี่ยพี่เอาหมูไหมเอาหมูอู้ดีอ่ะ
เพื่อน อ๋อ
ได้เวลากินหมูย่างแล้ว
เดี๋ยวค่อยลงนะไอ้สัตว์
อ้าวเขาจะกินมึงอะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงจะได้ผลึกเลือดเต็มมือหรือมึงจะได้ไอ้ งูล้อจกกูเต็มมือวะ
ผลิต งูรอฉกก่อน ถ้ากูเออกูเปิดก่อนป่ะมึงเปิดก่อน
เปิดก่อน เรียบร้อย อดได้นะ
ไม่เป็นไร
อดได้ค่ะอดได้หมดเลย
กูสกัดได้แค่นี้เพื่อน
ได้คุณอย่างนั้นกูได้ผลึกเดียวเลยเพื่อน โอ้โหมึงตีนี่เหี้ยมากไม่ตีนี่ชั่วมากเลย
กูบอกอยู่ว่าดีไอ้เหี้ยมากเลย
โอ้โห ตาตีนี่ชั่วมากเลย Five Nights Freddy เออพี่
Final Freddy
โอ๊ตทำ Five Nights Freddy
ไม่ทำไม่ใช่แล้วกลัวแพ้ด้วย
พี่ก็มานั่งแรปไงโอ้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 
แพ้
โอ้
แพ้ปะคนแพ้ปะนาว
เนี่ยมันหลอกมันตัวนิดเดียวเองอ่ะเนี่ย
ถูก
แล้วคำถาม
เอาบาสเอานี่แบบ ไอ้แมลงก่อกวนเนี่ย
แล้วคำ แล้วคำถามคือกูต้องไปดูพวกเองโอเค
แมลงก่อกวนโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเอาไปขายเถอะ
เอาพี่ตายเหรอ
กูคิดไปแล้วอ่ะ
เอาไปขายเถอะ
บ๊ายบายเดี๋ยวซื้อขนมไปให้
กูก็มาดูพวกเองต่อไง
เอา หมูไป
โอเค
กูดูพวกเองต่อไง
เดี๋ยวซื้อขนมให้พี่
ไม่ต้องมาให้
ไอติมอุ่นที่ไอติมอุ่น
ไอติมเขาให้อุ่น
กูต้องมาดูไอ้มิดว่ามิดมันทำแห้วอะไรอยู่เนี่ย
อะไร
ทุกๆทุกๆ3 turn กูจะรับกับ
กูไม่สนแล้วกูเอาไอ้เหี้ยนี่สิ ปลา
บาสเอานี่ไป
อะไร
กูรู้มึงชอบ
แมว
เฮ้ย
ไม่เอาเหรอเอาคืนมา
เออไม่ส่งกลับอ่ะ บิดกลับ
ส่งมาส่งกลับ
ขายมินเนี่ยนตัวนี้จะได้ทำอะไร ได้คำรามสู้ศึก เอ้ยไม่ได้
คำรามสู้ศึก
จะได้
เราชอบไล่กัดทุกคน
ไม่ใช่ได้
คำรามปลุกใจ
เรากำลัง
อ่ะเอาหมูนี่ไปกูรู้มึงชอบ
ใจใครสัก
อ่ะเอาหมูไป โอ้ยเดี๋ยวกูต้องเล่นก่อนดีกว่า เป็นกองใหญ่
กองแต่ตั้งลาง มิยาซางมิยาซางอยู่โน
ด้วงทำไมไม่ติดโยยุไอ้ที่
มึง กูจำไม่ผิดนะมึงเคยด่ากูเรื่องหนึ่งว่าทำไมพี่ไม่เอาไอ้คาถานี้นี่ ทำไมมึงซื้อวะ
ก็มันเหลือสองทองฟรีอ่ะ
เออ
มึงด่าใช่ไหมเอ้ยพี่ไม่แค่เลยเหยียดธงโง่ๆบวกหนึ่งบวกสอง
มัน เป็นคนละก็มักกะโรนีไงเนี่ยพี่มักกะโรนีตอนนั้น
มันคนละก็ละมัน คนละมักกะโรนีกัน
ใช่ไง มักกะโรนีตอนนั้นคือพี่ห้ามซื้อแต่มักกะโรนีตอนนี้คือไอ้มีซื้อได้
ของพี่มัน
จุ๊บจุ๊บ
มักกะโรนีพี่มัน overcook อะของผมมัน well done แล้วอะ เฮ้ยไม่ใช่ของผมมันเป็น
เชี่ยนี่ไม่ ทำไมมันกลายเป็นเรื่องอาหารได้วะ
มัน เป็น al dente อะ
มันไปเวอาหารได้ยังไง
ไม่โวยมิโตไม่พอ
มันมีแต่พลังอะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ buff เลือดอะไรเหี้ย
ว่าแย่จัง
คนละกรณีพี่อะพี่ไม่เข้าใจ
โอเคพยายามจะเข้าใจก็ได้วะ
พี่ของพี่
ทำ
อุ้ยสู้ได้สู้ได้สู้ได้
อุ้ยสู้ได้
พยายามจะเข้าใจและไม่เข้าใจในเวลาเดียวกัน
พยายามจะครั่ว
นี่ ของพี่ทองอะทองอะมันยังเอาไปซื้อตัวละครได้ไงแต่ของผมอะทองมันมีแค่สองไงพี่แล้วมันพอดีได้ไงถ้าจะซื้อนั่นน่ะผมขี้เกียจมาขายเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
เพราะกู
เออเออเออพี่บอกไม่อยากฟังพี่บอกไม่อยากฟังแล้ว
เออ พี่บอกกูเสียใจไอ้เหี้ยทำไมน้องมันไม่รักกูเลยไอ้เหี้ยเสียใจชิบหายเลย น้องแม่งแกล้ง
ดวงตาดวงตามารดาแม่แม่มึงอยู่ไหนวะเดี๋ยวกูจะขอ
โอ้บา
โอ้
ล้อ
สผลึกเลือด
โหโอ้โหให้เต็มเลย
เรื่องอะไรกันวะตอนนี้
บาสผลึกเลือดผลึกเลือดผลึกเลือด
ผลึกเลือดผลึกเลือดไหมแล้วมึงแล้วกูจะขายงูได้ยังไงกูไม่อยากให้มึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงได้ผลึกเลือดแทนงูกูตลอดเลย
อ่าคุณคือที่หนึ่งใช่ไหมฮะ
ยังไม่รู้เลย
ไม่ใช่ตอนนี้อยู่ที่สาม
เออที่สามอยู่นะ
ไม่หมายถึงไอ้ที่มันเป็นที่หนึ่งอยู่อะอ่าลงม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 า
ออดิ
เอาไปลากเขาเฉยเลย
อ่าลงมาลงมาลงมา
ออเดนเต้ออเดนเต้ บาสเอามาดิ
อะไรนิวเจ้า
เออ
สองมันสองทองอะตอนนี้เหลือสองทอง
ตาได้
ตาหน้ามึงจะเก็บผลึกเลือดงั้นงูใครเปิดก่อนตานี้ใครเปิดก่อน
ตอนนี้เป็นตอนนี้เจอผี
ใช่เจอพวกกูเนี่ยแหละ
อ่า
ไม่ละใครเปิดก่อนกูหรือมึงถ้าตานี้กูเปิด
มึง
กูจะเก็บงูไว้แต่ถ้ามึงเปิดกูจะขายงูทิ้งแล้วซื้อกูซื้อไอ้วัวไอ้เหี้ยนี่ไง
ไม่มึงเปิด
ไม่สนใจบ่อน้ำมันบ้างเหรอ
ไอ้ เฮ้ยเดี๋ยว ส่งมินเนี่ยนอะไรนะส่งมินเนี่ยนฝ่ายคุณ
เออ
เหี้ย
แม่งโคตรโซเวียตเลย
โซเวียต
งั้นไปแรปเตอร์
เฮียดูเจ้าเฮีย เราต้องบัฟพลังมันด้วย
เทิร์นง่าเฮ้ยกูส่งงูให้มึงก่อนเอ้ยเดี๋ยวกูให้คำลำไอ้สิ่งสุดท้ายนี่ก่อน ของมาของมือมา
ขอมือมิดไปเกาหัวใส่ใครสักคน
แฟนกูไง
อย่าเลยพี่
แฟนกูไง ไม่ใช่พวกมึงอะแค่นั้นแหละ
ไม่เฮียไอ้ชั่ว ไอ้เฮียมึงผู้หมูไอ้สัตว์ ขอให้พวกมึงตายไม่ดีเหี้ย
งูก็ไม่ตาย เออไอ้นั่นตายได้อยู่
แต่ตัวพี่แม่งตายง่ายกว่านะ
อะไรตัวพี่โอ๊ตวะ อ๋อไอ้ตัวนี้
ตัวหลังใจเชี่ยนั่นน่ะ
อ๋อ
คอมโบหมูคอมโบกบแม่งไม่สมหวังไงไอ้เหี้ย
เกียวดูซาร์เลดี้เดน วิชวูดไอ้เหี้ย เหี้ยแต่เลือดมัน
คอมโบกบอันไม่สมหวังไอ้
ไอ้ด้วงอะไรด้วงเลือดเยอะไงไอ้เหี้ย
เออเลือดดูใช้ได้เลย
ไม่ ไม่ไม่สมประกอบกันหรอก
เลือดแม่งอย่างเยอะจนกูหลอนน่ะ
แต่มันก็ถือว่ายังถือว่าน้อยอยู่ดีแหละ
อืม
น่าเรียกน้อยอะทำไมกูรู้สึกมันเยอะจังวะ
น้อยพี่จริงอะ
น้อย ไม่สู้ที่หนึ่งนี่มิดของดีของดี
เออมันต้องได้มากกว่านี้พี่ โอ้ยบ้า
อ่ะเอา มือกองใช่ไหมหรือไง เหี้ยเอ้ย
ไม่เอาเหรอ เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่กูยังคิดเลยว่ากูจะทำไงต่อ
ไม่ใช่ไม่เอาไม่ปฏิเสธที่จะบ้าบอก
อะไร อะไร ได้เวลาปั๊บนิวจอแล้ว นี่มึงเล่นได้เนี่ยมึงผลึกเลือดมึงเท่าไหร่แล้วก็บอกกู
โคตรชั่วเลย
ขัวขัวชิบหายนี่เดี๋ยวกูส่งไอ้เหี้ยนี่ตาหน้าเป็นรางวัล
เอาใช่ไหมอ่ะได้
อะไรอ่ะ อ้าวแล้วมึงมีที่ลงปะล่ะอ่ะแค่นี้แหละมึงมีที่ลงปะล่ะ
ไอเนี่ย ไม่มี
มึงขายไอ้เหี้ยนี่ทิ้งดิแล้วมึงก็ลงไอ้เหี้ยนี่
ไม่เดี๋ยวกูไม่มีคนดึกเลือดนะ
เอามึงไอ้นี่ไม่มีผลึกเลือดอยู่แล้วนี่มันเล่นผลึกเลือดทุกเทิร์น
ให้จบเธอเลยลูกทุกคน อยู่คุยบอ
ไอ้
แช่เขาหน่อยก็ได้นะไอเชีย
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วจะเอาไอ้ด้วงเทียห้าแทน
โอเคโอเค นี่ถ้าเหลือค่าไล่สามนี่น่าจะซื้อไอ้เกราะมาสักหน่อยนึง
ไอ้ผลึกเลือดมึงบัฟทีละเท่าไหร่ตอนเนี้ย
สี่ทีละสองไง เออเดี๋ยวเดี๋ยว
สองสองเองเหรอ
12 16 12 16
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ไม่ใช่อ่า หกหกแปดปะจำไม่ได้
ให้กูฟีดให้ไหมงั้นกูไม่ฟีดละ
เอ้าอย่าชั่วมากเลยนะคน
เขาทะเลาะกันไปส่วนเราก็นั่งเหวออยู่
อ่ะเท่าไหร่วะดูดิ อ่ะแล้ว
ดูดิ
หกเจ็ด
อืมเขาตีปลากูดีนะถ้ามึงไม่บัฟให้กูปลากูตายแก
ทุกคนรักรักน้ำรักปลารักบัวไหม
รักวอม
โอ้โหบ้าแล้วเพื่อนอือหือตีลิเวนแดกูด้วย
มันเป็นคนที่คั่วมากเลย
เออตีปลากูด้วย
โคตร
โคตรคั่วเลย
เออคนเหี้ยไอ้พวกเล่นหมูเล่นเหี้ยอะไรนี่แม่งโคตรทุกตัวไอ้สัตว์ ดูมันทำกับด้วงน้อยๆกูเหี้ย
ขี้โมโหยืนโดนเลยเนาะ
ด้วงตัวน้อยๆอ่ะรับไปซะโทสะหนึ่งด้วง
แต่อย่างน้อยหมูฝั่งมันบาดเจ็บอะ แต่อย่างน้อยหมูฝั่งมันบาดเจ็บอยู่นะ
ไอ้บาสไม่เปิด
มันไอ้นั่นมันไม่โตไงมังกรมันไม่โตไง
พอร์ตมันไม่โตเราก็ได้เปรียบไง
ไอ้บาสแม่งนั่นมากเลยนะไอ้บาสแม่งไม่ได้เปิดทุกตาเลยกูยังไม่ได้เปิดสักตาเลย
เอ้าก็ดีอะกูจะได้โตไงถ้ามึงเปิดแล้วกูจะได้โตไหม
อืม
เออ
เอาไหมเย็ดผลึกเนี่ยอุ้ย
มิด
เอามา
มิดอย่าร้องไห้ดิมิดอย่างงอแงดิมิด
ใครงงแงพี่
กูเนี่ยจะงอแงแทนเนี่ยมียึดเนี่ยมีหมดเลยเนี่ยจะเอาไหมเอาหมดเลยไหม
อัพเลยอัพเลย อัพเกรดเลย
ไม่ไม่ไม่มึงเอาไปแค่อันเดียวพอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไม่มีตังค์ซื้อของดีๆอย่างอื่น
ก็จริง เหี้ยขายขายไม่โดน
ที่จริงแม่งไอ ที่จริงไอตัวยกน้ำหนักถ้าเอามาเสริมเนี่ยมันก็น่าจะดีอยู่
อยากขาย
เราจะได้ลองกินทุกอย่าง
อัญเชิญแพนด้านี่
นี่ศักยภาพไร้ขีด
เอา
แก้วแก้ว
จำกัดอยู่ดีได้เหี้ยอะไร
แก้วแก้วแก้ว
คนพบจากชั้นเทียสูงกว่าได้แหละ
เอา20ก็น่าจะไม่แย่นะ เราไล่ใส่หมูสักตัว
มิดกูค้าง
เอาไม่นะ
กู
เล่นแอลไหวไหมแล้วเนี่ย
ได้ได้เออกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บาสแจ็คสีทองบาส
เนาะเหลือ10วิ
แต่มึงเอายึดผลึกใช่ไหมกูจะได้เก็บไว้
เออเอา
เร็วเร็วเร็ว5 วิ
ลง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 เอ้ยทันแล้วนะทันแล้วนะเฮียแจ็คสีทอง
ทันเวลา ในขณะที่เขากำลังนั่งเล่นไอ้นี่ส่วนกูก็กำลังนั่งอะไรวะ
119 127ตีมัน
กูกำลังนั่งเล่นเฟกแกนออเดอร์อยู่
โอ้ย วางโคตรสวยอ่ะ
<chuckles> เฟดเกย์ออเดอร์
เคออเดอร์
<chuckles> เออเมื่อกี้ก่อน
สกัดทับ
วาย
สกัดทับได้เยอะเลย
ก่อน ไม่ก่อนนั้นมีเจอเสื้อลาย paint อ่ะเป็นไอ้นั่นอ่ะเป็นเซเบอร์เว้ยแคทเตอร์
และตัว เซเบอร์แคตเตอร์
เออเป็นเสื้อนะทั้งตัวเลยไซส์อะไรก็ไม่รู้
ดีไหม XL
พอพี่โอจะซื้อมาใส่นี่ไง
กูซื้อทำไมไม่ใช่ main กู
อ๋อแอตโทโฟไอ้เหี้ยลืม
แอตโฟก็ไม่ใช่ main กูเหมือนกัน เอาอะไร
เมนไอ้บาสชอบแอตโทโฟกับบิโป้
มึงชอบลิปโป้หรือเปล่ามิด
กูชอบแอตโทโฟกับ ไอ้คิวพตา
โอ้ลูกน้องกูเลย
ยุงมีเหรอแม่
เอาไปหนังสือให้ความรู้ไอ้พวกโรคจิต
อะไรนะ
เอาไปหนังสือให้ความรู้ไอ้พวกโรคจิต
บาส เอาดิ
กู หลุดเหมือนที่มึงหลุด
ไม่เป็นไร นั่งได้อยู่
สงสัยเล่นแอลไม่ไหว
อืมเชื่อ
ไม่ไม่ไม่แค่แบตมันน้อยแล้วมัน error เลย
นั่นแหละเล่นแอลไม่ได้แล้วบาสอย่าเลยอย่าฝืนเลย
เฮ้ยได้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 
มันจะไม่ดีกับ มันจะไม่ดีกับ
ได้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 
ถ้า ถ้ามันฝืนมันไม่ดีนะบัด
เออ
มันถามคอมผมอย่าถามผมใจผมมาได้ได้ได้คอมผมไม่ได้ช่างแม่ง
เออ ใจมึงได้แล้ว
ก็นั่นแหละ
มันจะค่อยเล่น
ก็นั่นแหละที่พี่ไม่อยากให้มันฝืน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
บาสอย่าบาส
พี่โอ๊ตพูดไม่อยากให้ทุกคนฝืน
โอ้ย
ไม่เอา
โอ้ยของแค่นี้
กูไม่อยากแพ้บาส
เอ้ยไม่แพ้หรอกของแค่นี้ เชื่อใจกูเหมือนที่ คนพบมินเนี่ยนเริ่มทีมมอแมว
วัวนรก
หาฮีโร่ใหม่ใช่ใช่ใช่หาฮีโร่ใหม่
ใครไม่รู้ได้ที่หนึ่งที่สองหรือที่รู้อะ
เหี้ยเงิน คือเหี้ยแหละ
โหมดอาราม เฮีย กูต้องมานั่งเครียดกว่าเดิมใช่แล้วกูก็ต้องดูหน้าหมาคอกี้ไงวะดีครับ
โอ้ What the fuck คือเหี้ยอะไร
อยากโดนหรือยัง
ฮะโดนอะไร
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ไม่กูพูดไม่ได้เพราะเขาถ่ายอยู่
อ๋อแต่ถ้าพูดได้มา
ซึ่งอย่าหลุดนะบาส
ไม่หลุดหรอกไม่หลุดหรอก
แต่ตอนนี้แหละ
พี่เชื่อว่าเจ้าไม่หลุดอยู่แล้ว
คลิปเก๊ไม่ชอบเลยเนี่ยไอ้นิวเจ้าเนี่ยคลิปเก๊อ่ะ
ตัวแม่งไม่สมควรอยู่เป็นสัตว์อะไม่ควรอยู่เป็นหมูอะ
เออ
เพราะมึงไม่ได้รู้จักสัตว์เลยอะ
เออสัตว์ไม่ชอบมึงเลยไอ้เหี้ย โอ้ยคลิปเก๋เอ้ย แล้วกูก็ไม่โตไอ้เหี้ย
โอ้เหมือนนั่นอะ
ลิเวนแดร์อยู่ไหน
มันคือนี่แหละมันคือไอ้มังกรออฟซิเดียนอะเที่ยมันไม่ได้ตีใส่หน้าก่อนอะ
อย่างน้อยแม่งมีคนตกรอบอะ
โอ้โหก ลัวแม่งจะมาไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วใกล้ถึงเวลาของเรา ป๊าป๊าของป๊าหรือว่า
ราชาพลังลูนไอ้เหี้ย
ลูกแก้วปริศนาเนี่ยอยู่ไหนวะเอามาดิเอ้า
โปรดช่วยคำปรึกษา
อ๋อเรื่องสองอย่างมันก็มีด้วย โอ้ย สวยอยู่
ขอยั่วยุหน่อย
ไม่มี
และแล้วมินเนี่ยนตัวใหม่ ก็ขออ้ำ
เอ้อคืออะไรวะ
ไม่คิดจะซื้อไอ้ตัว555เลย
อยากบัฟเป็นบาสขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ก็ดีเหมือนกันนะ เป็นห่วงบาส
บ๊ายบายดวง
แต่
เออกูไม่ได้ทำ
ไอ้ขี้โม้
ร้อนขนาดเนี้ยไม่ต้องพ่นไฟแล้วมิด
ตั้งแต่พ่นแหละ
พูดกลางพูดออกไม่ได้พูดออก
อัดหน้ากินปลาทู
ก็ออก
มาทำไม
อัดหน้ากินพี่โอ๊ต
เอากินอ้ำดีกว่า เดี๋ยว
แล้วจะ
ห้ามดีกว่าพี่
กูเก็บอ้ำไว้เนี่ยเผื่อมึงจะอ้ำให้นิวเจ้าเนี่ย
ไม่อ้ำไม่อ้ำ
แล้วมันอยู่ดีมึงก็เป็นเปลี่ยนเป็นสายบัฟกูคืออะไรวะ
พี่โอ๊ตบอกให้ซื้อเชื่อพี่โอ๊ตเชื่อพี่โอ๊ต
ความผิดพี่แกถูก
ไม่มันก็ได้อยู่การที่เป็นแดดตายไอ้เหี้ย
ก็ถูกกันรีเวนแดกับไอ้ปากูตายก่อน
ใครมันจะอะไรก่อนไม่รู้อะที่รู้ๆแม่งขี้กูอีกแล้ว
ปกติเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ลงพี่โอ๊ตไปก่อน
อุ้ยไม่นะนิวเจ้า เอ้ยสองตัวหน้าเยอะ โอ้โหตีนิวเจ้า ไอ้มิดบอกกูเคลียร์ให้แล้วเพราะฉะนั้นจำตามที่มึงควรทำต่อ เล็กๆไปไอ้เหี้ย ตีตีโอ้โหดีแล้วยังตีไม่เข้าเลย ตีปลากูเหมือนเดิม ไม่ตีหรอกดงด้วงกู แต่ไงกูก็ชนะวะ
เป็นไงบ้างวะ
ไปปิดคลิปได้แล้วพี่โอ๊ต ชัยชนะแบบใสๆ
ฝั่งมันก็อนาถกว่า
We are victory.
You are Victorian แล้วเสียงเฮมันก็ดังลั่นออกมา